แล้วก็นอกจากเรื่องของการโจมตีกันนะคะทางอากาศที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างดุเดือดระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนเนี่ยอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็น่าสนใจเมื่อสำนักข่าวนะคะสื่อตะวันตกเนี่ยได้รายงานว่าตอนนี้เนี่ยจีนกำลังช่วยรัสเซียผลิตโดรนในการสู้กับยูเครนอยู่ซึ่งก็ทำให้หลายฝ่ายกังวลนะคะว่าถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยมันหมายความว่าสงครามก็คงยากนะคะที่จะหาทางลงในเร็วๆนี้ค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะสำนักข่าว Politico ในภาคพื้นยุโรปได้รายงานโดยอ้างคำพูดของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนที่ระบุค่ะว่ารัสเซียเนี่ยกำลังไล่ตามยูเครนในด้านการผลิตโดรนด้วยทรัพยากรทางการเงินที่เพิ่มขึ้น การผลิตในโรงงานที่อยู่ห่างไกลจากแนวหน้าแล้วก็การช่วยเหลือจากจีน เจ้าหน้าที่ที่เปิดเผยเรื่องนี้นะคะคือโอเลอเล็กซานดรอฟโฆษกของหน่วยข่าวกรองต่างประเทศของยูเครน โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกนะคะคนนี้เนี่ยบอกว่าผู้ผลิตในจีนเนี่ยได้จัดหาสิ่งที่จำเป็นในการทำแล้วก็การพัฒนาโดรนให้กับรัสเซียไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ระบบนำทางระบบ optical แล้วก็ telemetry เครื่องยนต์นะคะ microcircuit โมดูล processor ระบบสนามเสาอากาศแผงควบคุมระบบนำทาง ส่วนวิธีที่ใช้นะคะก็คือการทำบริษัทบังหน้าเปลี่ยนชื่อทำทุกวิถีทางเพื่อหลีกเลี่ยงการตกอยู่ภายใต้มาตรการควบคุมการส่งออกของชาติตะวันตกและจีนรวมถึงหลีกเลี่ยงการคว่ำบาตรหากถูกชาติพันธมิตรของยูเครนจับได้ เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองยูเครนเนี่ยย้ำนะคะว่าความช่วยเหลือจากจีนเนี่ยทำให้รัสเซียสามารถลดทอนความเป็นผู้นำของยูเครนในด้านเทคโนโลยีและการผลิตโดรนได้และอาจส่งผลกระทบต่อการสู้รบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่ผ่านๆมานะคะโดรนต่างๆของยูเครนเนี่ยช่วยให้ทหารยูเครนสามารถสู้รบได้ในช่วงที่มีการขาดกระสุนนะคะแล้วก็การส่งมอบอาวุธจากชาติพันธมิตรล่าช้าซึ่งถ้ารัสเซีย ไล่กวดทันเนี่ยก็จะเท่ากับว่ายูเครนเหลือไพ่ในมือสู้น้อยมากในวันที่ขาดแคลนอาวุธ ปาฟโล พาลิซาอดีตผู้บัญชาการทหารระดับสูงแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นรองหัวหน้าสำนักงานประธานาธิบดีของยูเครนเนี่ยก็ได้กล่าวในแถลงการณ์นะคะบอกว่าจนถึงตอนนี้เนี่ย ความเสียหายต่ออุปกรณ์แล้วก็บุคลากรของรัสเซีย80%เกิดจากโดรนเฉพาะในเดือนพฤษภาคมเพียงเดือนเดียวเนี่ยเธอบอกว่าโดรนของยูเครนเนี่ยได้ทำลายเป้าหมายของรัสเซียไปแล้วนะคะ 89,000 แห่ง ตอนนี้นะคะผู้นำยูเครนระบุว่าโรงงานของยูเครนเนี่ยผลิตโดรนพิสัยไกลได้ประมาณ100ลำต่อวันขณะที่ตอนนี้เนี่ยรัสเซียเนี่ยเพิ่มการผลิตเป็น300ลำต่อวันแล้วก็ตั้งเป้าไว้ที่500ลำต่อวัน โดยผู้นำยูเครนเนี่ยยอมรับนะคะว่ารัสเซียเนี่ยมีทรัพยากรทางการเงินมากกว่ายูเครนมากแล้วก็ยังสามารถที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีของจีนได้ อย่างไรก็ดีค่ะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่เจ้าหน้าที่ข่าวกรองเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนเนี่ยออกมากล่าวหาจีนด้วยเรื่องนี้นะคะเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปนะคะเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย หน่วยข่าวกรองของยูเครนเนี่ยก็ออกมาระบุนะคะบอกว่ามีข้อมูลที่ยืนยันว่าจีนเนี่ยกำลังสนับสนุนโรงงานอุตสาหกรรมทางการทหารกว่า20 แห่ง ในรัสเซียเพื่อให้ผลิตอาวุธไปสู้กับยูเครน โดยหลังจากยูเครนออกมาเปิดเผยข้อมูลนี้เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมนะคะแน่นอนว่าฝั่งจีนเนี่ยก็ออกมาตอบโต้นะคะ
方此举严重侵犯中国主权，严重违反南海各方行为宣言的规定，
เหมาหนิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนเนี่ยได้แถลงข่าวหลังจากที่ยูเครนออกมาเผยอย่างนี้เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ
严重危害南海稳定。中方对此坚决反对，将继续依法
โดยระบุว่า
采取坚决有力措施，
ข้อกล่าวหาของยูเครนเนี่ยไม่มีมูลโดยจีนไม่เคยจัดส่งหรือจัดหา
维护自身的领土主权和海洋权益，维护南海各方行为宣言的严肃性。
รวมถึงเข้าไปมีส่วนร่วมกับความขัดแย้งของประเทศอื่นๆ
菲方此举严重侵犯中国主权，
และจีนเนี่ยควบคุมการส่งสินค้าแบบ dual use อย่างระมัดระวังเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่ถูกนำไปใช้ในสงคราม
严重违反 南海各方行为宣言的规定，严重危害南海和平稳定。中方对此坚决反对，
รวมถึงระบุนะคะว่าจุดยืนของจีนเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนแปลงซึ่งก็คือการสนับสนุนตลอดจนเป็นผู้ที่ทำให้ทุกฝ่ายเจรจาเพื่อให้เกิดสันติภาพที่ยั่งยืน
将继续依法采取坚决有力措施，维护自身的领土主权和海洋权益，维护南海各方行为宣言的严肃性。
ทั้งนี้นะคะการยืนยันของฝั่งยูเครนเนี่ยเกิดขึ้นเพียงไม่ถึง 1 เดือนนะคะหลังพลเอกซามูเอลเจปาปาโรจูเนียร์ผู้บัญชาการกองบัญชาการอินโดแปซิฟิกของสหรัฐเนี่ยได้ให้ข้อมูลต่อคณะกรรมาธิการกองทัพของวุฒิสภาสหรัฐเมื่อเดือนเมษายน โดยเขาบอกว่าจีนเนี่ยได้จัดหาเครื่องกลต่างๆกว่า70%แล้วก็ชิปรุ่นเก่ากว่า90%ให้แก่รัสเซียเพื่อที่จะช่วยให้รัฐบาลของปูตินเนี่ยสามารถที่จะสร้างสิ่งที่เรียกว่าเครื่องจักรสงครามขึ้นมาใหม่หลังจากสูญเสียไปในการทำสงครามกับยูเครนเพื่อแลกกับการที่รัสเซียให้ความช่วยเหลือจีนด้านเทคโนโลยีทางการทหารเช่นเทคโนโลยีที่ช่วยให้เรือดำน้ำเคลื่อนที่ได้เงียบขึ้นเราลองไปฟังเสียงกันค่ะ
China has provided 70% of the machine tools and 90% of the legacy chips that's enabled Russia to rebuild its war machine. And then coming back to China is potentially submarine quieting help, as well as other help in some of the areas where Russia is strong.
จีนเนี่ยแน่นอนนะคะว่ามีความใกล้ชิดกับรัสเซียนะคะแต่เรื่องของการมีส่วนร่วมอย่างไรเนี่ยคือฝั่งจีนกับสงครามในฝั่งจีนก็คือออกมาปฏิเสธนะคะตลอดแต่ว่าเกาหลีเหนือเนี่ยอีกชาติหนึ่งเนี่ยก็คือเกาหลีเหนือเป็นชาติที่ชัดเจนนะคะออกมาประกาศชัดเจนว่า สนับสนุนพร้อมสนับสนุนรัสเซียแบบไม่มีเงื่อนไข โดยเมื่อวานนี้เนี่ย สำนักข่าว KCTV ของเกาหลีเหนือเนี่ยเขารายงานนะคะว่าคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือได้พบกับ เซอร์เกย์ชอยกูเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านความมั่นคงของรัสเซีย โดยคิมจองอึนเนี่ยบอกกับผู้แทนของรัสเซียนะคะว่ารัฐบาลเกาหลีเหนือเนี่ยจะสนับสนุนจุดยืนของรัสเซียและนโยบายต่างประเทศของรัสเซียอย่างไม่มีเงื่อนไขในอนาคต โดยเกาหลีเหนือจะปฏิบัติตามข้อตกลงของสนธิสัญญาระหว่างสองประเทศอย่างแน่นอน สนธิสัญญา ที่พูดถึงคืออะไรนะคะสนธิสัญญาดังกล่าวเนี่ยก็คือสนธิสัญญาว่าด้วยความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ ที่ครอบคลุมระหว่างเกาหลีเหนือแล้วก็รัสเซียซึ่งถือเป็นสนธิสัญญาความร่วมมือที่มีระดับสูงสุดโดยจะ ร่วมข้อตกลง ความมั่นคงร่วมกันเอาไว้โดยจะให้ความช่วยเหลือทางทหารทันทีหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเผชิญกับการรุกรานด้วยอาวุธก็จะไปคล้ายๆกับมาตรา 5 ของนาโต้นะคะ โดยหลังทางการเกาหลีเหนือออกมาประกาศสนับสนุนรัสเซียเนี่ย
Countries like North Korea that have
ทอมมี่พิกอตรองโฆษกกระทรวงการต่าง
perpetrated the Russia-Ukraine war bear responsibility.
ประเทศสหรัฐก็ได้ออก มาแถลงข่าว
We continue to be concerned about North Korea's direct involvement in the war,
เรียกร้องให้ เกาหลีเหนือยุติการช่วย เหลือรัสเซีย
North Korea's military deployment to Russia, and any support provided by the Russian Federation to the DPRK in return
โดยเฉพาะการส่ง ทหารไปรบในยูเครนเราลอง ไปฟังเสียงกันค่ะ
must end. Countries like North Korea that have perpetrated the Russia-Ukraine war bear responsibility. We continue to be concerned about North Korea's direct involvement in the war, North Korea's military deployment to Russia, and any support provided by the Russian Federation to the DPRK in return must end.
โดยนอกจากเรื่องที่ผู้นำเกาหลีเหนือนะคะประกาศสนับสนุนรัสเซียแบบเต็มที่แล้วเนี่ยก็มีอีกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเกาหลีเหนือในวันนี้นะคะเพราะว่าเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานว่ารัฐบาลเกาหลีเหนือเนี่ยได้ปล่อยเรือรบลงน้ำอีกครั้ง หลังจากการทดสอบครั้งที่แล้วเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็เรือได้รับความเสียหาย โดยสำนักข่าว KCNA ของทางการเกาหลีเหนือเนี่ยรายงานนะคะว่าเรือพิฆาตขนาด 5,000 ตันได้ถูกปล่อยลงน้ำเมื่อวันพฤหัสบดีแล้วก็ขณะนี้เนี่ยจอดอยู่ที่ท่าเทียบเรือหลังจากได้รับการซ่อมแซมจนกลับมาลอยลำในน้ำได้เมื่อต้นสัปดาห์ ที่ผ่านมา KCNA เนี่ยเสริมนะคะบอกว่าคาดว่าเรือนี้เนี่ย จะได้รับการซ่อมแซมให้กลับมาสมบูรณ์ก่อนที่การประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ จะเกิดขึ้นภายในเดือนนี้ เหตุการณ์นี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้ต้องบอกว่ามันเป็นภาคต่อเพราะว่าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะในวันนั้นเนี่ยสื่อเกาหลีเหนือรายงานว่า มีพิธีปล่อยเรือนะคะของเกาหลีเหนือเรือรบเรือพิฆาตลำนี้ละ 5,000 ตันนะคะ แต่ปรากฏว่าปล่อยไม่สำเร็จนะคะโดยระหว่างที่ทำพิธีในการที่จะปล่อยเรือพิฆาตเนี่ยซึ่งเขาคาดการณ์กันว่าน่าจะมีคนมานะคะในพิธีนี้อยู่มากแล้วก็ผู้นำคิมจองอึนด้วยนะคะโดยระหว่างทำพิธีปล่อยเรือพิฆาตขนาด 5,000 ตันลำนี้ลงสู่น้ำเนี่ยปรากฏว่ามันก็เกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะคะทำให้ท้องเรือบางส่วนเนี่ยไปเกิดความเสียหายแล้วก็ส่งผลให้เรือเอียงสูญเสียการทรงตัว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าสร้างความไม่พอใจให้กับ คิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนืออย่างหนักนะคะจนนำไปสู่การประกาศให้จับกุมวิศวกรของหัว ขออภัยค่ะให้จับกุมวิศวกรหัวหน้าของอู่ต่อเรือนะคะจากเมืองชองจินซึ่งก็อยู่ทางตอนเหนือของเกาหลีเหนือเป็นสถานที่ที่เขาต่อเรือพิฆาตลำนี้รวมถึงหัวหน้าฝ่ายก่อสร้างแล้วก็ผู้จัดการฝ่ายบริหารนะคะมีคนถูกจับไป3คนจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะแล้วก็ให้มีการสอบสวนเพราะว่าคิมจองอึนเนี่ยบอกว่านี่เนี่ยเป็นความประมาทสะเพร่านะคะเป็นความไร้ความรับผิดชอบ อย่างรุนแรงนะทำให้ประเทศชาติเสียหน้าโดยทั้ง3คนเนี่ยนะคะที่ถูกจับกุมไปเนี่ยรายงานระบุว่าจะถูกจัดการในการประชุมใหญ่ของพรรคแรงงานในเดือนนี้ค่ะ